วายนบขึ้นบางกลางกลางเก้ากระหม่อม ฝูงขาคอมใส่จอมปฐมบรมสีขาบลงทีเจติยาบนสัมพุทธาพระเจติยังคุณังพระกลางกังเกิงบนเลิงอยู่ผู้วางสมยังอุรังคทาตุโยพระสุขโตผู้โยยิงประเสริฐสิ่งพยอยืนอากรพะลื่นกวมการยานสัมโพธิยาพระสมทิสกาพระสัพพยุตยาถ้วยฟุ้งขาจังคมใส่เพียงพอมาหอมใส่มโนไม่น้อมขาบย่อ วายขอได้เพิ่งเท่าถึงพระนิลพานขอสัพพยานพระเป็นจังหวาทชักขชัยยะไสส่องให้มุมสงสารบนเคยท่อง เนื้อมองอย่าได้ผ่านสงสารอย่าได้เวียนอย่าเปลี่ยนปีนปันคู่แนวสิ่งอันสั่นยิ่งประเสริฐผู้สิ่งจังนิ่งไม้ทอบถวายย่อยืนลำเลือนย่อถึงทำอันเลิงอยู่วางทางพระนิลพานแห่งสาพยุตยานอันฟุ้งขามาดไม้มโนไม่จังน้อมขาบ ลง วา